แบบนี้สวยงามพระรามแปดฮะโอ้โหสิบมาวายมาแบบนี้แมวทองลงหรือเปล่ายังไงก่อนเพื่อนถ้าแมวมานะโคตรสุดโอ้โห เอาดิท่านผู้ชม เอาดิมาโอ้โหโคตรสะใจท่านผู้ชมมาไหลมาสวยงาม
Ride with the mob, Hamdulillah, check in with me and do your job. Ride with the mob, Hamdulillah, ride with the mob.
Mas Nayon.
สวัสดีครับผมวันนี้เข้ามาในช่องเฮียเฮงพารวยกันเช่นเคยนะท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยละกันนะสวัสดีอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยใครลงก็ไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับแมวเหมือนเดิมฮะไปดู bet เกมนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งสูงสุดเกมนี้อยู่ที่สี่ร้อยก็ bet เหมือนสาวถ้ำเลยนะแล้วตารางการจ่ายฮะ มีรูปอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะก็คนใหม่ๆเข้ามาเพื่อยังไม่รู้ท่านผู้ชม สาระ scatter เป็นรูปแบบนี้สาระวายนะแมวทองอัตราจ่ายแพงสุดนะฮะไล่ลงมาตามสุดจะเป็นเลขสิบนะฮะสาระหน้าเกมสาระวายต่างๆก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีขอบเงินเข้าหนึ่งทีจะเป็นขอบทองเข้าหนึ่งทีกลายเป็นตัววายตัวคูณที่แมวคูณสองคา scatter พร้อมกันสี่ตัวแบบนี้ก็ได้หมุนฟรีสิบรอบและเกมนี้ซื้อ feature หรือว่าฟรีเกมได้นั่นเองนะท่านผู้ชม ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายนะสาระแต่ละสาระไม่เหมือนมาจองนะ มาจองเฮียว่าเป็นสาระที่เฮียไม่ค่อยได้รู้นะก็ ห้าจุดห้า ขีดเลยนะสำหรับมาจองนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเฮียก็ขอเตือนก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะบึมบัมซัมเบ้นะท่านผู้ชม ว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยเฮียไม่ให้แนะนำไม่เล่นตามหรือทำตามโดยเด็ดขาดเพราะเฮียเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะโอ้โหดอกนี้คูณสิบสองมามาปังมาเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกโอ้โห โอโนเวลิกูดโคตรแมวฮะท่านผู้ชมมาแบบนี้ก็สวยงามพระรามเป็ดไปกันต่อฮะวันนี้ขออนุญาตเทอร์โบไป auto ด้วยนะ เปิดเทอร์โบและ auto ฮะธรรมดาเลยวันนี้ไม่ได้มีสูตรอะไรมาเลยนะก็เล่นแบบธรรมดามากวันนี้ดูดิว่าจะเป็นยังไงฮะโอ้โหพัดมาสวยงามพระรามเป็ดฮะมา มาฮะโอ้โหแล้วยังไงก่อนเพื่อนมาสวยงามพระรามเป็ดนะท่านผู้ชมโอ้โหเก้าสิบห้าเนี่ยฮะมาฮะเอาดีมาปลาแซลมอนต่อมาโอ้โห คือได้เรื่องบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมมาโอ้โหแล้วขาด scatter ตัวเดียวฮะ นะผู้ใหญ่ท่านใดนะอยากลองอยากศึกษาใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วกันสำหรับช่องเฮียพารวยนะฮะเทคนิคก็ เป็นแค่ช่วงเวลานะอยู่ที่ดวงด้วยท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมอาจจะว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ดวงอะไรประมาณนี้แต่สำหรับเฮงนะฮะก็อยู่ที่ช่วงเวลาท่านผู้ชมด้วยนะเลือกได้เลือกดีนะฮะมีที่ดีที่ที่เล่นดีๆก็ต้องมีมีช่วงเวลาที่ดีด้วยนะท่านผู้ชม ลิ้นเดินพันนะจะอธิบายให้เข้าใจยังไงดีนะเออตามนั้นแหละท่านผู้ชมนะเล่นในถูกช่วงถูกเวลาเออมาดีแบบนี้สวยงามพระราเป็ดฮะโอ้โหสิบมาวายมาแบบนี้แมวทองลงหรือเปล่ายังไงก่อนเพื่อนถ้าแมวมานะโคตรสุดโอ้โห เอาดิท่านผู้ชม เอาดิมาโอ้โหโคตรสะใจท่านผู้ชมมาไหลมาสวยงามพระราเป็ดฮะ เอาเรื่องมาเขาโบเอาไปดิเออ เอาดิเพื่อนมาอื โคตรเฟี้ยวท่านผู้ชมนะพูดได้มาครับหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบท่านผู้ชมไปต่อฮะโอ้โห บอกเลยว่าปังไม่ไหวอะชั่วโมงนี้ขอขยับ bet อีกหน่อยแล้วกันนะพอมีทุนแล้วท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหมาดิมาโอ้โหพอขยับ bet ปุ๊บก็ขึ้นมาคูณหกสวยงามพระรับเมนะท่านผู้ชมไปต่อหรือเปล่าเอาที่มาวายมาแบบนี้ก็ บุมบัมซัมเบ้ดิท่านผู้ชมเอาดิบอกเลยว่าเต็มคาราเบลเอาดิเพื่อนมาไปต่อฮะยังไงก่อนโอ้โหคิงมาสวยงามพระรามเบลหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบโอ้โหโอโนเวลิกูอะไรครับเนี่ยไหลโคตรดีท่านผู้ชมมาดีมาโอ้โหแล้วพัดมาแบบนี้สวยงามพระรามเบลโอ้โหหนึ่งหมื่นสองหมื่นสองท่านผู้ชมโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรท่านผู้ชมนะมันคือไหลแบบบุบับซัมเบ้ท่านผู้ชมนะโอ้โหเอาเรื่องบอกเลยว่าเอาเรื่อง นะหลงก็ไม่ดูก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ให้เยพารวยกันด้วยนะโอ้โหหนึ่งหมื่นห้าพันท่านผู้ชมนี่ยังไม่ได้เข้า scatter นะเขาเรียกว่าแจกนี่แบบไม่ไม่งอ scatter ฮะแบบนี้โอ้โหยังไงก่อนเพื่อน scatter ลงหรือเปล่าโอ้โหอย่าง combo ฮะเออ กระเบนห้าสิบถ้าลงสาธุขอให้ลงอย่างเดียวเธอเพื่อนเลยโอ้โหแล้วเขามาท่านโยมมาตัวที่ห้าเองก่อนโอ้โหแล้วลงตัวที่ห้าด้วยเฮ้ยบอกเลยว่าสิบสองหมุนฟรีนี่บรรลัยแน่นอนท่านโยมนะเอาดีมาอือ คูณหกมาแล้วท่านผู้ชมยังไงก่อนเออคิงมาสวยงามผาราเมศได้อยู่ได้อยู่เพื่อนเอ้ยมาลงให้ดีลงให้สวยเอาดีมาอีหมวยลงมาอือไม่ใช่อีหมวยอีแมวลงหน่อยสวยงามพระรามแปดเออขอบูไปยาวๆเพื่อนเอ้ยมาไหนๆก็ไหลแล้วโอ้โห ไม่น่าชมท่านผู้ชมนะชมปุ๊บไม่ไหลเลยหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบก็ยังพอได้อยู่ท่านผู้ชมเอาหูและซูชิมาสวยงามพระรามแปดคิงช่องสามมาป๊าด โอ้โหคือบอลลงเนี่ยไม่ลงนะท่านผู้ชมโอ้โหลิ้นเลื่อนพันเลยนะโอ้โหคือแบบ มันมาวันนี้มาคือแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ท่านผู้ชมมาอีกเจ็ดรอบมาโอ้โหสบายๆนะชิวๆแล้วตอนนี้กำไรแน่นอนไม่กำหมัด โอ้โห ยังไงก่อนเพื่อนอ่ะเออคิงมามาดิแล้วซูชิต่อแน่นอนสวยงามพระรามแปดฮะมาเพื่อนมาอือให้มันได้อย่างงี้เจช่องสองมาโอ้โห ไม่น่าชมท่านผู้ชมนะ มาฮะเออโอ้โหขออีกทีคิงมา ของโบเดียวฮะห้ารอบสุดท้ายยังไงก็เบื่อ โอ้โหตัวคูณมาคูณสิบหกแล้วท่านผู้ชมมาอีกสี่รอบมาลุ้นกันยังไงก่อนโอ้โห จะเกือไปไหนก่อนเบื่อ เอาดิโอ้โหดอกนี้สวยงามพระเมธหกพันเจ็ดโอ้โห เอาเรื่องท่านผู้ชมนะพอได้กำไรนะโอ้โหบอกเลยว่าทุนน้อยๆแบบนี้นะ บอกเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าทุนมากทุนน้อยท่านผู้ชมบอกได้ว่าหนึ่งช่วงเวลานะ ต้องตามช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะช่วงเวลาของเฮงวันนี้นะบอกเลยว่าเนี่ยตีหนึ่งแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวฮะสำหรับแมวนะเกมอื่นก็ค่อยว่ากันเนาะจะไปเล่นช่วงเวลาไหนนะแต่เกมแมว ถ้ามาเล่นรอบดึกนี้ก็แจกโคตรดีท่านผู้ชมนะเพราะดึกๆมันไม่มีคนเล่นเออโหบอกบอกเลยว่า โอ้โหไม่ชัวร์ ได้ชัวร์ฮะไม่มั่วนิ่มด้วยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันท่านผู้ชมโอ้โหรอบที่แล้วก็เป็นมือเหมือนกันนะสาวทำรอบที่แล้วนะท่านผู้ชมนะไปต่อฮะก็ขอเตือนขอย้ำอีกทีละกันว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเล่นตามเฮียนะเฮียเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผู้ใหญ่ท่านใดอยากลองอยากศึกษานะใต้คอมเมนต์หรือเฮียปักหมุดมาให้แล้วยังไงก้อนบื้อโอ้โห scatter ถ้าลงมาบอกเลยว่ารู้เรื่องกับเบื้องราวท่านผู้ชมโอ้โหยัง combo อ้าวดิมจะเกลือไปไหนก่อนเพื่อนมายังไงมันก็ต้องลงแล้วกูรอมึงนานแล้วท่านผู้ชมนะมาก่อนโอ้โหยังไม่ลงโอ้โห จะต้องไหว้เช้าไหว้เย็นหรือเปล่าไอ้แมวนรกโอ้โหไม่ลงนะท่านผู้ชมนะวันนี้ก็พอใจกำไรที่เรียบร้อยฮะรอบหน้าอยากให้เฮียเล่นเกมไหน bet เท่าไหร่ก็แนะนำเข้ามาได้วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ